สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาติดตั้งไฟในห้องน้ำนะครับ เป็นแบบมี Motion Sensor ด้วยนะครับ ก็คือเปิดสวิตช์ทิ้งไว้เลย แล้วก็จะติดเมื่อคนเดินเดินผ่าน หรือเปิดประตูเข้าห้องน้ำเข้าไป เซ็นเซอร์ตัวนี้ทำงานปั๊บ มันก็จะจ่ายไฟให้ตัวนี้นะครับ ก็ไอตัวโคมไฟนี้มันเหลือเหลือจากงานทำบ้านนะครับ ผมก็เลยเอามาใช้ มันเป็นแบบฝังฝ้านะ ซึ่งในห้องน้ำผมเนี่ยมันไม่มีฝ้า ผมก็เลยว่าจะเอาไอตัวขันพลาสติกเนี่ย มาเจาะแล้วก็ฝังมันเข้าไป ก็คือใช้ไอเนี่ยแหละทำเป็นโคมให้มัน เดี๋ยวอาจจะทำสีใหม่ซะหน่อย <laughs> นะครับ ตัวสวิตช์นี่ก็เหลือใช้จากงานอื่นนะครับ แกะออกมาก็เอามาใช้ เพราะว่าตัวห้องน้ำผมมันค่อนข้างที่จะเตี้ย ผมก็เลยว่าโอเคไอโคมตัวนี้มันเป็นพลาสติก ก็น่าจะเวลาน้ำกระดงกระเด็นอะไรไปนิดหน่อยก็คงจะไม่ได้โดน ไม่โดน อืมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานตัว Motion Sensor นะครับ ของ บี อี ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัว Motion Sensor เนี่ยจะมีสายอยู่สามเส้นนะครับ ก็จะมีสีเอ่อน้ำตาล สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะครับ ตามผังที่เขามาระบุมาเนี่ยก็คือสีน้ำตาลก็คือไฟเข้านะครับ ก็คือลาย สีน้ำเงินก็คือนิวตันนะครับ เป็น เอ ซี นะครับ ส่วนสีแดงก็คือโหลดนะครับ สีแดงอันนี้ตัวนี้จะไปหลอด เดี๋ยวตัวตัวนี้ผมจะยึดไว้กับตัวบล็อกพลาสติกนี่นะครับ เพราะว่าตรงหน้างานผมมันเป็นโครงเหล็กไม่มีฝ้า เดี๋ยวผมจะยึดกับบล็อกพลาสติกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อไฟออกไปที่หลอดไฟ ตัวหลอดผมใช้เป็นตัวนี้นะ เหลือจากทำบ้านมานะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะต่อผ่านสวิตช์นะครับ ก็คือเปิดทิ้งไว้เลย มันจะตัดการทำงานโดยตัว motion sensor นี่นะครับ การการเราลืมปิดไฟอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าผมลืมปิดไฟบ่อย บ่อยมาก ตัวนี้ผมซื้อมาก็ราคาร้อยประมาณร้อยแปดสิบนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะจัมไฟจากปลั๊กนี้นะครับ เดินร้อยท่อมาติดสวิตช์ตรงนี้ แล้วก็ผมก็จะต่อสายไฟเข้าไปที่ตัวหลอดไฟข้างใน คือผมซื้ออีตัวไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยมันมาติดก่อนชั่วคราวนั่นแหละ แต่ว่าทีเนี้ยคือกลางวันมันค่อนข้างมืด อีโซลาร์เซลล์นี่มันจะติดตอนมืด ต้องมืดจริงๆ ก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวรื้อโซลาร์เซลล์เนี่ยออก เพราะว่าผมก็ติดไว้ชั่วคราวแหละ ตัวท่อผมใช้เป็นเอ่อไซส์สิบหกมิลนะครับ แล้วก็ สายไฟก็จะเป็นเอ่อสายตัวสาย ที เอส ดับเบิลยู นั่นแหละ หนึ่งจุดห้า สายผมเหลืออยู่สองสีนะครับ ไซส์ หนึ่งจุดห้า เนี่ยก็คือสีน้ำเงินกับสีขาว เดี๋ยวผมจะใช้สีขาวเนี่ยทำเป็นลายแทนนะครับ ตัวน้ำเงินก็เป็น neutral ปกติ เดี๋ยวนี้ผมจะเดินท่อไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยร้อยสายไฟ เดี๋ยวนี้เส้นสีขาวนี่ก็คือลายของผมนะ เดี๋ยวผมจะมาแวะผ่านสวิตช์ก่อน นะครับ แล้วค่อยเข้าไปข้างใน ก็อันนี้ผมต่อสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะ เอาตัวลายมาแวะผ่านสวิตช์ก่อน แล้วค่อย เข้าไปที่ไฟ นะครับ เดี๋ยวตรงจุดนี้เดี๋ยวผมค่อยตัดไฟแล้วมาจ้ำ ตัวหน้ากากมันถอดได้ นะครับ บิดออกแล้วก็ดึง ตัวนี้มันมีตั้งค่าตัว timer กับ lux นะ เดี๋ยว ลองต่อแล้วเดี๋ยวค่อยลองปรับเล่นดู นี่นะครับ รูปแบบการต่อก็แบบนี้นะ อย่างที่บอกก็ ลายกับ neutral นะครับ ไฟมาสองเส้นเข้าตัวสีน้ำเงินกับสีน้ำตาลเลย สายผมมีสีขาวก็เลยเอาขาวมาทำลาย นะครับ ไฟเข้าสองเส้น นะครับ ตัวสีแดงคือโหลดก็คือผ่านตัว motion sensor แล้ว ตัวนี้ก็ไปเข้าหลอดไฟ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็คือตัว neutral ก็จ้ำ neutral ไปเลย ไปเข้าหลอดไฟ เพราะฉะนั้นก็ โอเค คู่นี้ไปเข้าหลอดไฟ วิธีการต่อตัว motion sensor ก็มีเท่านี้ นะครับ ก็อันนี้ผม จ้ำสายไฟออกมาแล้วนะ แล้วผมก็ต่อกับตัวหลอดเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะไปจ้ำไฟแล้วลองเปิดใช้งานดู อันนี้ผม จ้ำไฟจากปลั๊กนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้งานนะครับ เปิดไฟ ไฟติด โอเค เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันดับไหม โอเค ดับนะ ผมจะลองเดินเข้าไปดู อ่า ติดนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น timer นะครับ มันจะมีบวกลบอยู่ หมุนมาทางบวกน่าจะเป็นแบบว่าติดนานขึ้น ไอตัว lux นี่น่าจะเป็นความสว่าง ก็มันก็บิดสุดอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องตั้งอะไร ส่วนตัว timer นี่เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันนานอีกนิดนึง ครับ อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับการติดตั้งไฟแบบ Motion Sensor นะครับ ไฟส่องสว่างแบบมี Motion Sensor นะครับ แบบว่าเดินเข้าไปแล้วติดเลย ติดเองดับเอง จำไฟผ่านสวิตช์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมลองเดินเข้าไป อ่า เซนเซอร์ก็ไวดีนะครับ ก็ยังไม่ได้เข้าห้องเลยก็ติดละนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ต่อผ่านเซนเซอร์ คือเซนเซอร์ตรงนี้จริงๆเราจะติดตรงไหนก็ได้นะครับ อย่างถ้าสมมุติว่าเราเดินสายไฟมาบริเวณหน้าห้องน้ำอย่างนี้ อยากจะให้มันติดเร็วก็ติดไว้ประมาณด้านนอกนี่ก็ได้ แล้วค่อยเดินเข้าไปข้างใน แต่อันนี้ผมติดตรงหลอดเลยนะครับ เพราะบางทีเดินทำอะไรหน้าห้องน้ำข้างในจะได้ไม่ติดนะครับ ทีนี้ก็ตัดปัญหาเวลาเราลืมปิดไฟในห้องน้ำอย่างนี้นะครับ แทบไม่ต้องเปิดเลย เราก็เปิดทิ้งไว้เลยนะครับ เวลาคนเดินเข้ามาก็ไฟก็ติดเลย โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ